กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันเสาร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนผู้ติดเชื้อท่านผู้ชมวันนี้นะครับนะเพิ่มจากเมื่อวานเมื่อวาน หนึ่งหมื่นสี่พัน วันนี้เนี่ยตัวเลขประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คนนะครับจำแนกอยู่ในเรือนจำเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยที่ปะปนกับพวกเราอยู่ภายนอกนะครับไปตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่รวม เอ ที เค นะเรามีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบห้า คนนะในข่าวร้ายที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันก็มีข่าวดีอยู่นะข่าวดีมีทุกวันนะผู้ชมนะแฝงอยู่ในข่าวร้ายเนี่ยแหละครับนะจำนวนผู้หายป่วยเนี่ยนะครับที่สามารถกลับบ้านได้เนี่ย สองหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด คนบวกลบคูณหารตึ๊ดๆๆออกมาเนี่ยประมาณสัก สี่พัน ปลายๆก็ยังถือว่าเป็นส่วนต่างที่ดีนะท่านผู้ชมมองอย่างนี้นะเรามีจำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้สองร้อยห้าสิบเจ็ดรายนะครับและเป็นเสียชีวิตสะสมเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รายนะอันนี้เป็นการเก็บสถิติตัวเลขตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าเออประมาณสักอาทิตย์หลังๆเนี่ยทำไมผู้ติดเชื้อมันลดลงเพราะว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมนะท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ออกมาบอกอย่างนี้ว่าที่เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อมันลดลงเนี่ยไม่ใช่เนื่องมาจากการตรวจที่มันลดลงนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราตรวจวันละ เก้าหมื่น แล้วก็มาเหลือ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น มาเหลือ หกหมื่น หกหมื่น มาเหลือ ห้าหมื่น และ ห้าหมื่น ทุกวันนี้เนี่ยเจ็ดวันค่าเฉลี่ยเนี่ยเราตรวจได้วันประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเขาไม่ได้บอกว่าอย่างนี้เขาไม่ได้บอกมันลดเพราะการตรวจที่มันลดลงไม่ใช่เพราะว่าการระบาดในพื้นที่มันลดลงต่างหากมันเลยทำให้ผู้ติดเชื้อมันลดลงและการตรวจเนี่ยมันก็ลดลงตามไปด้วยนะเขาบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรว่าการติดเชื้อในพื้นที่มันระบาดมันลดลงเนี่ยมันจำเป็นไหมการตรวจจะต้องลดลงแต่ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะว่า ต่อให้มันจะระบาดหรือไม่ระบาดการตรวจมันการชี้วัดว่าคนนี้ผลเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะว่านั่งทางในดูเฉยๆมันก็คงไม่ได้นั่งภาวนาดูว่าโอ้ยนี่ผลบวกไม่ใช่นะมันต้องผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์เป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าการตรวจคงจะต้องคงตัวเลขไว้สัก เจ็ดหมื่น นะ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ตรวจเป็นลบก็ไม่เป็นไรนี่แต่เป็นบวกก็ไปรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแยกผู้ป่วยออกจากผู้ไม่ป่วยนะอย่าไปลดเลยนะถ้าลดปุ๊บเราจะคำอะไรไม่เจอเลยนะฮะก็วันนี้ฝากไว้แล้วกันท่านผู้ชมนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองนะฮะขอให้ปลอดภัยปลอดเชื้อจะไปไหนไปเดินเล่นห้างไปทานอะไรก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับขอบคุณครับ